สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกแล้วนะคะこんばんは皆さんお元気ですかอาทิตย์นี้ทุกคนสบายดีกันไหมคะหยกสบายดีนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอเพื่อนๆเรื่อง 5 ข้อควรรู้ก่อนทำงานกับคนญี่ปุ่น หรือทำงานในบริษัทญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเป็นคนตรงต่อเวลามากๆ จริงไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่า จริง เป็นคนตรงต่อเวลานะคะ เป็นคนรักษาเวลานะคะ ก่อนจะทำอะไรเนี่ย เขาก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเสมอ แล้วเขาก็จะต้องไปก่อนเวลานะคะ แต่การไปก่อนเวลาของเขานะคะ ก็ไม่ใช่ไปก่อนเวลาแบบครึ่งชั่วโมงจนถึง1ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปก่อนครึ่งชั่วโมงก็จริง แต่เข้าไปจริงๆนะ เข้าไปในที่ทำงานหรือเข้าไปสัมภาษณ์งานสมมตินะคะ ก็ หรือเข้าไปพบเจอลูกค้านะคะ ก็จะเข้าไปก่อนแค่ประมาณ5นาที10นาทีประมาณนี้นะคะ ตรงเวลามากค่ะในเรื่องของการเริ่มนะคะ ก็คือการเริ่มไปเจอนัดมาทำงานเริ่มประชุม เริ่มนู่นเริ่มนี่คือตรงเวลาจริงค่ะ แต่ เวลาเลิกคือแบบ ไม่เลย ไม่เลยจริงๆ คือเวลาเลิกนี่คือเขาไม่สามารถควบคุมเวลาได้นะคะ คือประมาณว่าการประชุมอย่างเงี้ยพอเริ่มประชุมเริ่มยาวใช่ไหมพอยาวแล้วคือไม่เคยรักษาเวลาเลย แล้วก็การทำงานด้วยเนาะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนมาทำงานเช้านะคะ มาทำงานตรงเวลานะคะ แล้วก็ ยังมีทำ OT อีกก็คือทำเลทไปนะ เราจะขอกลับก่อนก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแบบหัวหน้ายังไม่กลับอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ เราก็ต้องแบบ ต้องเลทไปนะคะ ก็คืออย่างที่บอกค่ะ ตรงเวลาเฉพาะตอนเริ่มเท่านั้นค่ะ 2นะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบให้เรา ตอบรับมากๆนะคะ ตอบรับในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เราคุยกับเจ้านายนะคะ หรือคุยกับเพื่อนที่เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราแบบ ฟังเขาแล้ว ถ้าเป็นคนไทยเราเล่าอะไรให้คนไทยฟัง เราจะไม่พูดแทรกเพื่อนเนาะ เราจะนั่งฟังแบบ อาจจะพยักหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คงไม่แบบพูดแทรกเพื่อน แต่นะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ เวลาที่เขาเล่าอะไรให้เราฟังหรือเขาบอกอะไรเรานะคะ เราจะต้อง はいはいわかりましたอ่ะはいはいはいわかりましたอะไรประมาณนี้นะคะ คือประมาณว่า ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ อะไรประมาณนี้ ต้องตอบรับให้เขารู้นะคะ ว่าเรากำลังฟังเข้าใจเรื่องที่เขาพูด แม้ว่าจะเป็นระหว่างที่เขาพูด ゆめちゃん、ちょっとこのところが間違っているから修正してもらっていい？
ちょっとここの辺のところもなんか文章がちょっと混ぜているからなんか綺麗に調整してもらう。はい。あ、ここですか。あ、はいはい。あ、そうなんですか。あ、わかりました。はい。เวอร์นะคะ เรื่องจริงค่ะ เวลาเราไปเดทกับหนุ่มญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ แล้วก็แบบเป็นเดทแรกอะไรอย่างเงี้ย แบบเรายังไม่รู้จักกันมาก แล้วเขาเล่าเรื่องอะไรที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขา หรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้เราฟังนะคะ ถ้าเราแบบ อืม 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 เขาจะไม่อินนะคะ ถ้าไปกับหนุ่มญี่ปุ่นนะคะ ยิ่งจะต้องอ๋อそうなんですか。すごいですね。かっこいいわ。やりたいやりたいすごいต้องแบบนี้นะคะ คืออาจจะไม่ต้องเบอร์นี้ก็ได้แต่ต้องแสดงให้เขาเห็นนะคะ ว่าเราแบบมี reaction นะคะ ต้องแบบเล่นใหญ่หนึ่งถ้าเกิดเราแสดงให้เขาเห็นว่า อ๋อ เรามี reaction อะไรเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่า โอ้ยคนนี้ตั้งใจฟังเขานะ เด็กคนนี้พูดอะไรไปฟังนะ สอนได้นะ ทำตามนะ เป็นเด็กน่ารักนะ อะไรอย่างนี้นะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนที่ ต้องทักทายนะคะ คือบ้านเราคือการทักทายไปลามาไหว้เนี่ย เมืองไทยเราทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ญี่ปุ่นคือเวลาทำงานเนี่ย เราเดินผ่านกัน เราไม่รู้จักเขานะ ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นแบบ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นแบบ หัวหน้างาน เป็นรุ่นพี่ที่ทำงาน แต่เราไม่รู้จักเขา แต่เขาทำงานในละแวกเดียวกันกับเรา คือบริษัทเดียวกันกับเรา แต่เราแบบเดินผ่านเขา แล้วเขาทำ คือเดินผ่านแล้วเราแบบ เมอาวาเซ คือแบบสบตากันแล้วเราก็ต้องโอสคาเรซามะเดส ก็คือแบบทักทายเขาประมาณว่าขอบคุณที่ทำงานเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวประมาณเนี้ย คือมือเขาว่าโอสคาเรซามะนะคะ มันเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากๆนะคะ อย่างเช่นอยู่ทำงานอยู่ที่โรงงานใช่ไหม โรงงานทำกับข้าวอะไรเงี้ย โรงงานในญี่ปุ่น มันก็จะมีพาร์ทไทม์ คนทำนู่นคนทำนี่เขาทำงานใช่ไหมคะ ทุกคนเลยนะคะ เมื่อเขาเห็นเราเขาก็โอสคาเรซามะเดสเหมือนกัน เราเห็นเขาแล้วก็โอสคาเรซามะเดสเหมือนกันนะคะ คือการแบบว่าขอบคุณที่ทำงานเหนื่อยนะคะอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคะ โดยปกติตอนมาทำงานนะคะ ทุกคนนะคะ เจอหน้ากันนะคะ ก็จะต้องโอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอโกไซมัสนะคะ ทุกพูดตลอดนะคะ พูดอยู่นั่นอะประมาณว่า พูดทุกคนอะต้องมีการทักทายนะคะ ต้องมีการไอซัสึเนาะ คนญี่ปุ่นอะถ้าไม่ไอซัสึเขาก็จะมองว่าเราแบบทำไมเป็นคนเงียบๆไม่ดูแบบ เป็นคนมีมารยาทที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องไอซัสึไปลามาไหว้นะคะ คนไทยโอเคอยู่แล้ว ผ่านนะคะ ทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ ต้อง active อยู่เสมอนะคะ ต้องบอกเลยการ active นี่ไม่ว่าจะเป็นความคิดสมองกริยาท่าทางการเดินนะคะ เวลาบางทีนะคะ ไปงานกับคนญี่ปุ่นเวลาเราต้องออกไปเหมือนแบบทำงานข้างนอกกับเขานะคะ หรือว่าต้องไปทำงานด้วยกันกับเขา เวลาเขาเดินเขาจะเดินเร็วมาก คือจะเดินแบบ คือไม่ได้วิ่งนะ บอกก่อนไม่ได้เร่งด้วยแต่มันเดินเร็วอ่ะ คือเขาจะทำอะไรแบบกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นนะคะ คือถ้าเราทำงานกับเขานะคะ เราก็ต้องเป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วเขาจะมองว่าเออเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ทำงานได้ทำงานเก่งนะคะ เช่นเวลาเขาบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเหมือนแบบ มัน acting นิดนึงเหมือนแบบว่าให้ อะไรที่เราไม่รู้นะคะ ให้ถามเลย คือเขาจะชอบคนถามมาก แต่ว่าก็ต้องถามในจังหวะที่แบบว่ามันสามารถถามได้นะคะ แต่ถ้าเราแบบ เขาสอนอะไรไปเขาพูดอะไรไปให้เราฟังอบรมอะไรให้เราแล้วเราแบบไม่มีคำถามนี้เนาะเขาก็ในสายตาเขาก็จะมองว่า เอ้ยทำไมไม่มีคำถามเลย เราฟังเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยหรือแบบเหมือนแบบเราไม่ได้สนใจที่จะฟังมันจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อให้เป็นคำถามเล็กหรือคำถามน้อยหรือคำถามใหญ่หรือคำถามมากหรืออะไรก็ได้อะถามไปเถอะถามเถอะเขาชอบให้เราเหมือน active นะ แล้วเวลาเราทำผิดพลาดนะคะ ก็เหมือนต้อง active ว่าขอโทษต้องบอกแบบ申し訳ございません申し訳ございません調整します反省しますเหมือนอะไรประมาณนี้คือเราจะแบบ เดี๋ยวจะแก้ไขค่ะ เดี๋ยวจะปรับปรุงตัวค่ะ เดี๋ยวขอแบบจะพิจารณาตัวเองค่ะ คือต้องเหมือนแบบ มีการมีความรับผิดชอบ มีความกระตือรือร้นที่จะทำงาน ไม่ใช่ว่าแบบ ทำผิดหรอก็ ไปรายงานหัวหน้าแล้วก็แบบว่าก็จบจบไปไม่ได้แบบปรับปรุงไม่ได้บอกพูดว่าจะปรับปรุงตัวไม่ได้พูดว่าเออเดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วก็แค่แบบ ให้ก็ทำผิดก็แค่นั้นจบไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลยคือเขาจะมองว่าเราเป็นคนแบบเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเธอไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำงานเลยอะไรเงี้ยมันดูเป็น image ไม่ดีอ่ะเออเอาง่ายๆ เวลาทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ เราจะต้องมีโฮเลนโซ โฮเลนโซโฮเลนโซในภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่า ผักโขมนะคะ แต่ในที่นี้หยกไม่ได้หมายถึงผักโขมนะ หมายถึงการโฮ โฮโคคุ เลน เลนลักคุ โซ โซดันนะคะ คือการรายงานติดต่อแล้วก็ปรึกษานะคะ การที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบมีอะไรต้องบอกมีอะไรต้องพูดต้องคุยกันต้องแบบมี communication กันนะคะต้อง คืออย่างเช่นถ้าเราแบบว่าเกิดแบบตื่นสายแบบเอ้ยแบบตื่นสายอยู่ดีก็ตื่นสายแต่หัวหน้าเราเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราจะต้อง เรนรักคู่คือเราต้องแบบ แจ้งหัวหน้านะคะว่า หัวหน้าคะวันนี้นะคะหนูตื่นสายหนูจะไปเข้างานสายหน่อยนะคะสัก10 นาทีหรือ20 นาทีค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ติดต่อไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเราเกิดอะไรขึ้น เราจะมาทำงานได้ไหมเกิดวันนั้นพอดีมีแบบผู้ใหญ่มาประชุมอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะได้แก้ปัญหาได้ถูกเนาะเขาจะได้แบบรู้รับรู้อะไรเงี้ย เราจะต้องติดต่อนะคะ ต้องแจ้งนะคะ ต้องติดต่อ การรายงานนะคะ รายงานนี่คือหมายถึงว่าเราทำงาน หรือว่าเราทำอะไรอยู่ที่มันเป็นแบบโปรเจกต์หรืออะไรที่เราจะควรจะต้องรายงานนะคะ ความคืบหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องรายงานตลอดแม้ว่ามันจะยังไม่เสร็จนะ แม้ว่าสิ่งที่เราทำงานที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยมันจะยังไม่เสร็จแต่เราก็ต้องรายงานความคืบหน้าว่า เนี่ยผ่านไป1เดือนงานเราโปรเจกต์เราเป็นยังไงแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้าง มีอะไรขึ้นบ้าง มีปัญหาอะไรไหมถ้ามีปัญหาก็ต้องรายงานความคืบหน้านะคะ คือเหมือนแบบเขาให้เราไปทำงานอะไรเราก็ต้องรายงานว่าอย่างเช่น หยกเนาะคือบางทีก็ไปพาแบบว่าเด็กๆที่โรงงานนะคะ ไปหาหมออย่างเงี้ยเวลาเราไปพาเขาไปหาหมอใช่ไหมเราก็ต้องรายงานหัวหน้าว่าวันนี้พาเด็กคนนี้ไปหาหมอ อาการเป็นแบบนี้แบบนี้ เบื้องต้นหมอบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็เขียนเป็นเมลหรือว่าอาจจะเขียนในไลน์ก็ได้ครับรายงานหมอบอกหัวหน้านะคะ ข้อมูลนะคะมันจะต้องถึงกันตลอด แล้วก็การโซดันนะคะ ก็คือการปรึกษาอย่างเช่นถ้าเรามีอะไรไม่สบายใจ มีเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหา หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่เกี่ยวเรื่องงาน เช่นเราอาจจะ ไปทำงานกับแผนกอื่น ได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์หนึ่งแล้วไปทำงานกับแผนกอื่น แล้วเรามีเรื่องว่าเราไม่เข้าใจงานตรงนี้เลย แล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจที่จะทำงานตรงนี้เลย หรืออาจจะเกิดการเซ็กคุฮาราคือการเซ็กคุฮาราก็คือการเหมือนล่วงละเมิดทางเพศในการทำงาน เช่นแบบแตะเนื้อต้องตัวอะไรอย่างนี้นะคะ หยกเคยโดนด้วยนะ แต่แล้วก็เพื่อนหยกนะคะ มีประสบการณ์เคยโดนด้วยนะ ในบริษัทญี่ปุ่นในไทยนะคะ แต่ของหยกคือเหมือนแบบโดนแบบง่ายๆ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงดีกว่าเนาะ การแบบเราโดนเซ็กคุฮาราเราโดนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องปรึกษาหัวหน้า ปรึกษา รุ่นพี่นะคะ หรือแบบ เพื่อนร่วมงานนะคะ ต้องพูดคุยกันตลอดเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 5 ข้อควรรู้ก่อนทำงานบริษัทญี่ปุ่น หรือก่อนทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ หวังว่า คลิปนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับคนญี่ปุ่นแล้วก็วัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะรู้คอนเทนต์อย่างอื่นนะคะ ที่อยากจะให้หยกทำหรือว่าอยากให้หยกพูดถึงหน่อยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวหยกจะมาทำให้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะโอยาซึมินาไซบ๊ายบาย